สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามา กินหมูกระทะบ้านเพื่อนครับ กับรายการใหม่ชื่อว่ารายการ
ไม่จอย
จอยจอยค่ะ รายการจอยจอยทำขึ้นมา เพราะว่าอยากให้คนสนุกไปกับเรา เหมือนแบบไม่ เป็นคลิปไร้สาระคลิปหนึ่ง วันนี้จะมากินหมูกระทะบ้านเพื่อนซึ่งอร่อยมาก พอมาซื้อร้านนี้ใช่ปะคือแบบ งงว่าทำไมเราซื้อกลับไปแล้วไปทำเองมันไม่อร่อย แต่มากินบ้านเพื่อนแล้วมันอร่อย ไปค่ะ ไปเตรียมของกัน แล้วเดี๋ยวจะไปตั้งวงกินหมูกระทะกัน เดี๋ยวรอเพื่อนมา ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ซึ่งเพื่อนยังไม่มาเลย และคาดว่าจะเป็นเวลา 4 ทุ่มที่จะถึง ไปค่ะไปเตรียมกัน นี่ครับมาดูพ่อครัวของเรากัน พ่อครัวครับ ให้เราทำอะไร
นิ่ง
พ่อครัวบอกว่าอยู่นิ่งๆ ทำอะไรดีแพ้ดู ซื้อนี่มาด้วย เต้าหู้ชีส กูกิน เต้าหู้ชีสอันนี้อร่อยมาก ทุกคนเคยกินไหม เวลาที่ไปแบบว่า ร้านชาบู
อีกแล้ว
ตีน้อยใช่ปะเออ จะมีไม่แค่ตีน้อยแบบร้านชาบูแบบเดี๋ยวนี้เขามีเต้าหู้ชีสแล้ว อร่อยมาก ของโปรดอะแบบต้องกิน เราได้อะไรมาบ้าง เราได้หมูสามชั้นมา เราได้ สันคอสไลด์มา เราได้ เขาเรียกว่าอะไรคะซีฟู้ดทะเลค่ะ เราได้ หมูหมักงามา แล้วก็ เต้าหู้ วุ้นเส้นครับ ผัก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 ชอบกินผักมากงงอะ คือแบบ เป็นคู่ที่จะต้องกินผัก ถ้าไม่กิน ไม่ได้ พี่เกณฑ์ทำดีกว่า แฮะ โอ้
วิธีหั่นผักนะครับ ใช้มีด
เอาเราไม่ใช้มีดใช้ได้ไหม
อ๋อเขาหั่นผักกันอะไรอ่ะ
ทุกคนจะบอกว่าพ่อบ้านของเรานั้น ทำอาหารอร่อยมากภูมิใจ ถึงหนูจะทำอาหารไม่เป็น แต่ว่าหนูมีพี่เกณฑ์ทำอาหารให้กินแล้ว อร่อยมากอะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนเราให้ดูแต่ว่ารอเพื่อนเรามาคบกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ดูพี่เกณฑ์ทำอาหารกัน ปิ้ว ไม่ใช่อาหารดิเตรียมอาหาร
เตรียมหมูกระทะ
ถ้าเตรียมวัตถุดิบ ทุกคนเรามาตอนฝนตก เนี่ยเราจะเล่าให้ฟังพวกเราอะ ไปกินหมูกระทะตอนฝนตกตอนตก <laughs> ฝนตกบ่อยมากมันเหมือนมันเป็นวันที่เรานัดกันใช่ปะแล้วแบบมันก็เป็นตลอดไม่เข้าใจวันนี้ก็เหมือนกัน อะไรคะ Presents ทุกคนคะ เราจะมาดูกันว่าตู้เย็นของเพื่อนเรามีอะไรบ้าง
ไม่มีเลย
มีทุกอย่างที่ไม่รู้จัก
มีทุกอย่างที่ไม่รู้จัก จะบอกว่า คือ ตั้งแต่เด็กจนโต จนโตไหม โห บ้านแพรจะเป็นบ้านที่มีไอติมแล้วช่วงมัธยม ต้นถึงมัธยมปลาย จะกินตลอดโดยที่มันเหลือไว้ทำไมก็ไม่รู้ไอติมอ่ะทุกคน แล้วเป็นไอติมแบบอร่อย นี่ก็เสร็จนี่ตลอดเลยเพราะว่าตัวติดกัน
ล้างเพื่อคิดว่าจะสะอาด
แต่
ก็คงสะอาดแหละ
ก็ควรสะอาด แล้วแต่ปกติจริงๆหมูเขาต้องล้างไหม หมูหมักอะไม่ต้องล้าง
ล้างเพื่อให้รู้สึกสบายใจ
กินหมูต้องกิน
สุก
สุกเพราะว่า อะไรตอบซี หูมันจะดับ
อะไรนะ ไปได้แล้วหมู
ว้าว
เปิดฮะเราเลย
ไหม
ปล่อยออก
มันดีดใส่เราแน่ไอตัวนั้นอะ
โอ้
เสด็จน้ำมันนักนิดนึงนะครับ
โอ้โห อร่อยเหรอ
ร้อนนะครับทุกคน
ครับ
ผมไม่มีหรอก
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วเพื่อนเรามาถึงแล้วค่ะ
แฮร์แบร์กับ โอ้
เฮ้ย
เห็นชื่อแล้วแบบมีบีด้วยเปลี่ยนชื่อได้ปะ อะไรนะเอาเปลี่ยนชื่อได้ไหมไม่อยากเอาแบบเบน เตี๋ยวอะ รับสิก็ได้ ไม่เอา
เป็นเลย
น้ำดินแดงขวัญอะไรอ่ะ
น้ำท่วมอะไร
ขวัญลาด
แล้วแพรอะแพรลาดพร้าว 16 นี่ค่ะแพรโชคชัย
ไม่มือเมื่อไหร่น้ำ เมื่อไหร่น้ำจะลง ไม่มือเมื่อไหร่น้ำจะลง
เดี๋ยว
มึงเอาน้ำแดงไหม มึงน้ำแดงเต็มมึงเอาน้ำแดงไหมมึงมันถามอยู่ประมาณ5 รอบอะมึง
ทุกคนเรามารู้จักเพื่อนเรากันดีกว่าค่ะ
ไม่พี่ชาร์จอยู่ไหน
ไม่รู้จักไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วไง
ไม่ก็แนะนำอีกได้ไหม
พี่เกณ
โอเค อันนี้ชื่อ
ชื่อ
มึงก็ชื่อมึงดิกูไม่รู้ชื่อตัวเองหรอ
มึงอย่ามอง ไม่มองไม่มอง
มึงบอกชื่อกูหน่อย กูได้แต่ว่า
อันนี้ชื่อแพรนะ
เรารู้จักกันมามันมีคำถามเรามาทำความรู้จักกันดีกว่า
มึงก็ถามให้กู
เรามีชื่อกลุ่มปะ
ตอนกูกินอ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่เรามีชื่อกลุ่ม
อ๋อมีเรามันคนฮอตนะ
ชื่อกลุ่มว่าเรามันคนฮอตพูดนะเอง
ฮอตจริงปะ
ไม่
แต่ไม่ตอนสมัยก่อนฮอตตอนนี้ก็ฮอตแต่เนี้ย
ร้อน เออ ร้อนหมูกระทะ
เดี๋ยวกูกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปคุย
มาคำถามแรกดีกว่า อันนี้เพิ่งมาอยู่ เรารู้จักกันมากี่ปีคะตอนไหนคะได้ยังไงคะ
กูรู้จัก
ยิ้มหัวกันน้องเลย
ม.6 ม.6 ใช่ปะ
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คำถามแรกก็คือรู้จักกันมากี่ปี
ไม่กูนับก่อนให้กูนับก่อน
โอเคคำถามแรกรู้จักกันมากี่ปีอะ
มึงตอนม.2
เออ
ไอ้นี่ตอนม.1
เราสนิท
เออถ้าสนิทอะเริ่มม.3
ไหนก็ได้อะ
น้ำม.
มสอง
น้ำม.2จริงๆก็รู้จักตั้งแต่ม.1แล้วหัวติ่งๆอ่ะ
จริงปะ สนิทจริงๆอะมสอง
ม .2 สนิทกัน แต่เบนอะหัวเห็ดตอนม.1ขวัญตั้งแต่ยังไม่มีผมอะ
แต่มีเลย
จุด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 
เหมือนกันก็มสองมสอง
แล้ว
แต่ขวัญน่ะรู้จัก
ไม่รู้จัก
ตอนไหนวะ
ไม่รู้จัก
รู้จักเพราะว่าแพรเพราะว่าขวัญเป็นเพื่อนแพรก็กูสนิทกับแพร จะมาสนิทกับกูทุกวันเกิดไอ้แพร แต่ไม่มีคนไปมากับมันมันก็จะทักมาตลอดว่าไปวันเกิดแพรไหม
ใช่ เออมัน
ตั้งแต่ไหนวะมัธยมใช่ปะ
เออใช่ มึงเอาแมสให้กูหน่อยดิ
<laughs>
ไอ้เบนอะตอนม.1หัวเห็ดอะหัวเห็ดที่แบบ
หัวเห็ดหัวเห็ดหมด
น่าเกลียดอะเออ ไม่มึงไม่เห็น
คือเป็น เห็ด
ของไอ้น้ำของไอ้น้ำอย่างเงี้ย
เห็ดยังไงมสองก็เห็ดแล้ว
อย่างเงี้ยแล้วของกูอะเห็ดสั้นอะเออ
น้ำมันไม่เท่ากัน
ไม่ของไอ้น้ำมันยังโอเคไงแต่ของกูมันอยู่อย่างเงี้ย ของกูมันอยู่อย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเห็ด เป็นมาข้อดีข้อเสียของแต่ละคน
ก็
แพ้ก่อน
ถ้าเป็นแพ้ใช่ไหมข้อเสียมันจะแบบ
ข้อเสียตัวเราไม่รู้เลย
คล้ายๆเอาแต่ใจคล้ายเหมือนน้ำเลยแบบคล้ายๆเอาแต่ใจหน่อยแล้วก็จะแบบเหมือนอยากได้อะไรก็คือต้องได้อะ เออประมาณเนี้ย ข้อดีก็แบบว่า คอยช่วยเหลือแบบคอย support เวลาที่แบบ เหมือนไม่เหลือใครอ่ะแบบคล้ายๆว่าแบบเราไม่มี
กูก็หนีเหมือนกัน
ไอ้น้ำก็ พูดตรงเกินแบบบางทีก็ คือกูเป็นคนคิดมากไง พอมันพูด
แล้วคิดถึงล่ะ
ไม่คิด พอมันพูดมามันก็อาจจะแบบมีคิดว่ามันคือที่มันพูดมาไม่รู้ว่ามันไปทางในแง่ดีหรือแง่ร้ายไงเออที่กูคิดอ่ะ กูเป็นคนแบบนี้ไงคือเป็นคนคิดมากอยู่แล้วถ้าจะไม่ให้คิดมากมันเป็นไปไม่ได้อ่ะเออเพราะกูคิดมากกับทุกคำพูดคน
ไม่ทันกูน่ารักมากอะ
มันก็ดี
หันหน้าไปที่
ก็คือ support เพื่อนแหละมีน้ำใจมั้ง
เอ้า
เออก็ดีอ่ะแต่คิดไม่ออกไอขวัญก็
ไม่ต้องคิดพอ
ไอขวัญก็เยอะอยู่อ่ะมึงคิดไม่ออกเหมือนกัน
โอเคกู พี่ของแพ้ข้อดี คิดว่าแพ้โตขึ้นมาก กะทัศนคติการใช้ชีวิตโตขึ้นมาก รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นในแบบที่ ไม่คิดว่าแพรจะเป็นแบบนี้ เออเพราะว่าปกติแพรจะเป็นเด็กแบบว่า สุดอีกทางนึงอะไรอย่างนั้นอะเออ
อืม
สุดอีกทางนึงแต่พอมึงโตขึ้นอะกูรู้สึกว่าเออมึงดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยเออ
ปิดเหล้าค่ะ เจอหน้าเชื่อ
อย่างนั้นเลยแต่ข้อเสียจะเป็นแบบบางทีอะ มันมีส่วนที่เพื่อนไม่รู้มึงไปแอบทำเข้าใจปะเหมือนแบบมึงจะไม่พูดทุกเรื่องที่เออมึงจะไม่พูดทุกเรื่องแล้วมึงเหมือนสิ่งที่ไม่ดีอ่ะบางอย่างกูก็ไม่รู้เออ
อืมใช่ อ๋อ
เออในสิ่งที่ไม่ดีกูก็ไม่รู้จนกูรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้แพรมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างนั้นอ่ะมึง สิ่งที่มึงทำไปอ่ะมันอาจจะแบบมึงต้องคิดให้มันดีกว่านี้ก่อนมึงที่จะทำลงไปอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับเบนซ์ข้อดี
โหมึงรีบใส่ทำไม เอาขึ้นนะมึงมันดีด
เราฟังอยู่
มันนึกนานมากอ่ะ
มึงนึกว่ามันต้องนึกคือมันดีทุกคนมันดีเว้ยแต่ที่มึงนึกไม่ออกนั่นแหละเออ
ใช่
กูรู้สึกว่า เบนเป็นคน ซื่อที่จริงใจ
ซื่อที่จริงใจ
เบนเป็นคนซื่อที่จริงใจเป็นคนที่แบบ บางที
พี่น้ำคะซื่อแปลว่าอะไรคะ
ดีกับทุกคนเกินไป
ใช่คำเดียวกับซื้อไหมคะ
ได้ปะ
เออเออ
ดีกับทุกคนเกินไปจนเขาไม่ได้เกรงใจความรู้สึกของมึงเลยอะไร
แหลมั่นใจ
อืม
เงี้ยอันนี้คือข้อดีของมึงแต่มันก็รวมกับข้อเสียไปด้วยว่าแบบว่า
ถ้ากินใครก็จะงง
มึงไม่ทันคนบ้าง
ใจไม่ของ น้ำแห้งอีกแล้ว
เออไม่ทันคนไม่
พี่เกณฑ์ปิดทีวีหนูด้วย
สิ่งที
รำคาญ
่กู ไอ้นี่ตลอดคือการมาสาย
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็น
อืม
แล้วกูรู้สึกว่ากูก็บอกมันตลอดว่ามึงโตขึ้นมึงจะมาสายไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่ามึงไปทำงาน
อืม
เออ
ทำงานกูก็สาย
เออนั่นแหละ
แต่กูไม่ได้บอก
กูก็ ข้อเสียมันเป็น ก็คืออันนี้แล้วกูรู้สึกว่ามึงโตขึ้นได้กว่านี้แล้วก็พยายามทันคนให้มันได้มากกว่านี้มันจะเป็นสิ่งที่
ไม่เพื่อนก็อาจจะแบบทันแต่ว่าแกล้งแบบเออ
มือ
ไม่
แกโง่
เออแกล้งแบบ
แต่ว่าไม่แต่มันไม่ได้ไง
มึงก่อน
แต่มันไม่ได้
อะไร
แต่แกล้งเหมือนมัน
เออ
ก็โง่จริงโอ้โห
มันไม่ได้เออก็พยายามที่จะแบบ
อ่ะ
เวลาดูใครอะดูให้มันเยอะๆอะไรอย่างงี้เออ
กินปะกินปะ กินปะเนี่ยกินปะ
ขวัญเออข้อดีอะเฮฮา ข้อดีอะเฮฮาแต่ว่า
ข้อเสียติดเล่นไป จบกูคิดแค่
เออ
มันก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียแบบ
มันก็พ่วงกับข้อดีของมันด้วยว่า
ใช่ติดเล่น
มึงเฮฮาจนมึงบางทีเรื่องที่มึงไม่ควรเฮฮามึงก็ขำออกมาเออไออย่างนั้นไอขวัญจะเป็น
อย่าไปเครียด อย่าไปเครียดกับชีวิตดิเฮีย
ขวัญมันจะเป็นอย่างนั้นไอขวัญมันจะเป็นคนพยายามหมายถึงว่าอย่างเช่น การไปเที่ยวอย่างเงี้ยเออมันจะพยายามแบบ เออวะกูแบบกูอยากไปเที่ยวกับมึงกูจะพยายามหาเวลาไปให้มึงอะไรอย่างเงี้ยน่ะทั้งที่กูก็ไม่ได้มีเวลาหรือกูไม่ได้มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งแชท
ใช่ทั้งที่
กูก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะอ่านไม่ตอบกูทำไม
อ้าว
กูก็ไม่รู้ว่ามันสนทนามันจบหรือยังมันจะเป็นคนได้แบบทักมาแล้วก็กูก็ตอบไปปุ๊บมันก็จะ
พี่เกณ พี่เกณถ่ายน้ำแดงมาให้หน่อย
กดอีโมจิว่าแบบโอ้มันรู้เรื่องแล้วนะมันจบแล้วนะ
จบแล้ว
เอา
สองประโยคกูก็
จบแล้ว
กินขวดมาดิ
ฮะมันจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
พูดเหมือนที่ทำงานกูเลย
เออแต่กูก็ไม่เข้าใจนะแบบกูพิมพ์อยู่อ่ะมึงมันอ่านแล้วมันหายไปเลย
เออ เออ หายไปเลยอย่างนั้นอะเอามาพูดก่อน
น้ำเหรอ
น้ำก่อนก็ได้
น้ำก็ ถ้าข้อดีน้ำก็เป็นคนที่โตขึ้นจริงๆโตขึ้นแบบเพราะว่าแต่ก่อนเราก็พากันแบบ
ตอนเราก็ใส่
เออพากันเที่ยวพากันแบบแย่อะ
เออ เออ
แล้วน้ำก็แบบว่ามีช่วงที่แบบปรับตัวขึ้นแล้วก็น้ำก็ดีดีดีมาเรื่อยๆแล้วน้ำก็เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีการวางแผนในชีวิตอืม
เออ
ค่อนข้างแบบเป็นคนไม่ค่อน
อืม
มึงกินวุ้นเส้นนะ
ข้างอ่ะเป็นคนโตเลยโต
เป็นเพื่อนเรา
เออ
ที่สุดในกลุ่ม
อ่า อ่า
ส่วนข้อเสียน้ำเออน้ำก็เป็นคนตรงตรง
ตรง
อันนี้ของใคร
ตรงๆนั่นแหละแบบฮะ
กิน
ซีเรียส
กินนะ
เออซีเรียสบางทีก็ซีเรียสเกินไปบางทีก็แบบพูดเล่นหรือพูดจริงเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออแค่เนี้ย
เออ เออ เป็นคนที่เพื่อนขำแต่กูไม่ขำอย่างนั้นอะอย่างนั้นอะ
เออใช่ใช่ อยากให้น้ำขำมากกว่านี้ไม่งั้นแก๊งเราก็จะเป็นแบบสามช่าไปเลย
เออ <laughs> คือแบบงงว่ามันขำแล้วเหรอวะอะไรอย่างนั้นอะจะเป็นอย่างนั้นอะเออ
เออ เออ อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจก็เข้าใจ feel อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ
ฟิลฟิลเจอร์
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
อย่างนั้นอะเอออะไร
เบนก็คือเป็นคนที่แบบว่า
ว่าเดินไกลดีกว่า
เบนเนี่ย ห่างเหินที่สุดแบบว่าแต่ก่อนอะจะห่างเหินที่สุดเลยแต่ว่าพอแบบว่าหันมาเจอเบนเบนก็คือปลอบใจปลอบใจได้ดีแบบว่าเบนไม่ด่าเวลาแบบตอนมัธยมใช่ปะแบบร้องไห้ก็มีเบนมีแต่เบนเพราะว่าช่วงนั้นก็ไม่ได้เล่าให้ใครทุกเรื่องไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็บางเรื่องก็เลือกเพื่อนที่แบบว่าเออ
แต่ อ่า อืม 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 เลือกเพื่อนที่จะเล่าใช่ใช่ใช่
แบบจะทำความแบบสบายใจให้อะไรอย่างเงี้ย
แค่คนเดียวก็สบายใจแล้ว
เออแล้วก็แบบมันรับฟังได้ดีจริงๆทุกคนก็รับฟังได้ดีแหละ
อืม
อืมแล้วก็ส่วนข้อเสียเบน
อืม
เว้นแบบมีอะไรเว้นอาจจะแบบ
ไม่บอก
เอออาจจะไม่บอกแบบเราต้องแบบเออมารู้แล้วก็แบบต้องถามอย่างเช่นแบบ
เออเป็นคนไม่พูดแหละ
เป็นพี่โคเนาะเออก็ไม่รู้แล้วเป็นช่วงกลับโคราช
อ๋อติดโควิดเหรอ
เออแบบเนี้ยเออมันก็เป็นห่วง
แล้วมึงไม่สนใจโทรศัพท์ไง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออกับพี่โค
เออนั่นแหละก็แบบว่ามีอะไรก็อยากให้แบบบอกกันได้แบบว่าไม่ต้องกลัว
เฮ้ยหายยังเนี่ย
เพราะว่าทุกคนก็แบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
ไอ้สัส
อ่าผ่านต่อ
ไม่
ส่วนขวัญแบบ
ขวัญไม่มีเลย
คบกันมา20 ปีอะเนาะก็
ไม่มีอะไรเลยจริง
มันก็มีความสุขอะอยู่
ไม่มีไม่มีกูไม่มี
รู้แบบ
ๆโอ้โห
ตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห
ข้างในมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลยผอมขนาดเนี้ย แต่รู้ตับไตไส้พุงแบบว่ารับฟังได้ทุกๆเรื่องเออแบบว่า เรื่องเฮี้ยที่สุดก็อาจจะเป็นขวัญก็ได้ที่รู้บ้าง
ใช่ใช่
ส่วนข้อเสีย ข้อเสียของขวัญเนาะก็ติดเล่นนั่นแหละ
เออ
ก็ติด
อะไรไม่ตอบ
ติดเล่น
เล่น
แชทนะ
ก็อย่างเงี้ยมันจะไปบานติดเล่นเลย
ตอบแชทช้าบ้าง
โอ้โห
เออ
มึงต้องทักกูแอปอ่ะ
ที่มึงไม่ตอบเป็นวันๆนะ
แล้วก็ แบบบางเรื่องก็
เฮ้ยหูดับ
ยังไงวะ ก็กลัวขวัญไปเล่าให้คนอื่นฟัง นั่นแหละเออแค่นั้น
โอเค อ่ะดีค่ะ
ข้อดีแพ้ก็แบบไม่มีอะไรเพราะเห็นมันเติบโตเรื่อยๆอยู่กับมันมาตลอดเออไม่ได้มองว่ามันโตขึ้นหรืออะไรอะแบบ
เมื่อกี้ยังบอกโตขึ้นอยู่เลย เอาไงวะ
เติบโต
เอาไงดีวะ
แล้วก็ข้อเสียมันอาจจะแบบไม่มีเวลาว่างตอบแชทแบบเวลาอยากคุยกับมันมากๆอย่างเงี้ย
เออ เอ
มันอาจ
มัน
อ
จะนอนอยู่ไงพักผ่อน
2-3 วันเลยนะตอบกูทีอะ
ใช่เออมันจะเป็นแนวนั้น
มันแบบทำงานไง
แต่ถ้าวันไหนที่มันอยากจะคุยมากๆมันก็จะแบบ
มันจะตอบ
พิมพ์เร็ว
เออจะพิมพ์
มันจะพิมพ์ และพิมพ์เยอะด้วย
แล้วก็พิมพ์มาบอกกูด้วยเมื่อวานนะตอบกูช้านะกูไป
ไม่
เออ
แล้วนะ
เออคนอื่น
ไอ้น้ำหมอก็น่าจะเป็นแบบว่าการพูดตรงไปก็แบบว่า
เออ
คนฟังมันอาจจะแบบรู้สึกแบบ
เอาอันนี้ข้อเสียเลย
เออ
เออข้อเสีย
เราจะมาข้อเสียเลยเหรอ
ข้อเสียแต่ว่าข้อดีก็มันก็เก่งนะหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยความคิดการใช้ชีวิต
ข้อเสียเขาจะตอบกูว่าแค่มาแบบมึงมาสายนะ อืม
กูคิดข้อดี
ข้อเสีย
ไม่เขาไม่ได้รู้จักมึงเยอะขนาดนั้น
เออเว้นกูก็ลืม
ลืมบอกว่ามาสาย
เออ
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
ไอ้น้ำพูดมาแล้ว
เออ
ข้อดีเบสเหรออาจจะแบบว่าคุยได้แหละแต่แบบ อย่างเช่นแบบคุยแล้วมันก็จะถามคำถามว่าเออทำไมวะ
เออ
มึงเข้าใจปะ
เออ
เป็นคนที่มึนๆที่แบบตลกอ่ะเออซื่อๆนั่นแหละ
เออมัน อย่าง อย่างบอกว่าอย่างแบบว่าให้ทำตรงนั้นอะมันก็จะไปทำอีกอย่างหนึ่งแบบ
เออ
ล่าสุดเลยอะ
แต่มันไม่ใช่ข้อเสียเว้ยกูว่าเนาะแต่ว่าเออ
มันเป็นความซื่อของมันนั่นแหละ
มึง
ข้อดีเหรอ
อืม
น่าจะแบบไปเที่ยวได้ไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่ามันไทยเดียวกันเออ
สไตล์เดียวกัน
ไม่มีอีกเหรอ
ไม่มีแล้วไหม
โอ้น้อยจัง
แหม
ยังของน้ำอ่ะกูเพิ่งคิดออก ไม่พอเห็นเพื่อนพูดใช่ไหม
เออ
ก็คือจากที่เคยแบบตอนนั้นที่ไปกับขวัญอะที่ไป
ไปไหนไม่ได้ไป
ดูนิทรรศการกับที่ไปดูนิทรรศการอะ
อ๋อ เออ
ก็ยอมรับเลยว่าแบบ น้ำคือเก่งน้ำคือเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากเลย เก่งที่แบบว่าความคิด แบบความคิดอะการโตขึ้นแล้วก็แบบมีเป้าหมายที่แบบพวกมึงพูดอะใช่
ทัศนคติ การวางแผน
แล้วมันก็คือแบบ คือมันมีเป้าหมายที่มันจะทำจริงๆอะ
มอง
เออคือ อะไรที่มันผ่านมามันก็อาจจะเสียดายแหละที่แบบแต่คือมันก็เดินหน้าต่อไปอะคือมันก็ทำในสิ่งที่แบบ ใหม่ๆเพื่อลองหาตัวเองอะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูท้าทายกับชีวิตมันดีมันก็ดี ดีนะ
อ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็โตขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็คือจะทำงานแล้ววันที่4นี้ก็เป็นเกี่ยวกับในห้าง
มึงพอ อีกไหม
ใจรักห้างมาก เพราะว่า ทำมาตั้งแต่ม.4 อ่ะจนทุกวันเนี้ยก็มีช่วงได้พัก ปีสี่นี่แหละได้พักเยอะเลยแล้วก็กำลังจะกลับมาทำก็อยากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็โตขึ้นก็อยากเป็น พนักงานเอกชนที่แบบ ใช้ภาษาอังกฤษแบบปานกลางแบบไม่ได้แบบใช้เยอะขนาดนั้นเพราะเราเองก็ ชอบภาษาอังกฤษมากๆแล้วก็ในอนาคตก็ อาจจะมีแบบเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยมาติดตาม
ตอนนี้ทำงานแล้วเพิ่งจบได้2 เดือนหรือ3 เดือนนี่แหละแล้วก็ทำงานแล้วอะไรอย่างนี้ เป็น งานนี้เป็นงานที่เป็น safe zone มากหมายถึงว่าได้อยู่ใกล้แม่ งานเนี้ยเป็นงานที่ อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วแบบไม่ต้องกังวลอะไรอะไรเงี้ยนี่คืองานที่แบบเลือกงานที่แบบ มีอิสระกับตัวเองบ้างแบบเสาร์คือปกติอาจจะเป็นคนที่ ทำงานมาตลอดเลยตั้งแต่18เนาะพอ18ปุ๊บก็เข้า ที่ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยซึ่งไม่มีเวลาเสาร์อาทิตย์ไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองไม่มีความเป็นอิสระเพราะว่าตอนนั้นเราก็เรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยแต่ตอนนั้นก็ยอมรับว่าแบบโอเคเรามีหน้าที่ตรงนั้นแล้วเราก็ทำตรงนั้นให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยพอจบมาปุ๊บก็เลือกงานที่แบบมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ได้ตื่นสายบ้างได้เลิกงานไวบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นงานที่แบบโอเคตรงเนี้ยดีใจมากๆที่ได้งานนี้แล้วก็ดีใจที่แบบ ดีใจสุดๆคือการที่ได้อยู่ใกล้แม่ โต รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมาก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 แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเป้าหมายหนึ่งอยู่แล้วก็คิดว่า ทุกครั้งที่เราพูดว่าทำได้มันจะทำได้เราดูนะคะ โอเคเบนต่อไป
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่แต่ว่าก็เป็นเขาเรียกพนักงานเอกชนใช่ปะ
อืมพนักงานเออใช่ใช่ใช่
เออก็ถามว่ามีความสุขกับงานไหมมีแต่ว่าแบบมันไม่มีความสุขกับคน
อ๋อ
อืม
โอเค อ่า
และทีนี้ก็มีเป้าหมายเหมือนกันแล้วก็คือตั้งใจทำงานเก็บเงินอยู่
อืม
ก็คือ ไม่ได้ดราม่านะแต่ก็คือแบบเออกูไม่ได้มีเหมือนคนอื่นไง
อ่า
ก็คือแบบพ่อแม่ก็คือแบบตั้งใจว่าจะแบบ
อ่า เออลืมบอกข้อดีตรงนี้เออ
ก็คือตั้งใจจะทำอ่ะ
เออ
ก็คือแบบตั้งใจจะซื้อบ้านให้แล้วก็ตั้งใจจะเปิดร้านให้ ใช่ปะเพราะอยากให้แกสบายแล้วก็แบบ
อืม
เป้าหมายของตัวเองก็คืออยากทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
ใช่
เอากูไปเป็นหุ้นส่วนด้วยนะ
อยากทำ
เออ
อยากทำธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าตอนนี้ก็คือเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนก็คิดว่าจะต่อโทเพราะว่าเพิ่มเงินเดือนในปริญแบบว่าในการทำงานภาคภายภาคหน้า
อืม อืม เออ เออเออ เออ
แล้วก็ดีใจที่แบบว่า เมื่อก่อนอะเป็นคนที่แบบเกเรมากแล้วแบบก็คือดื้ออะแต่ก็คือมีความรับผิดชอบ
อืม เออ
ตอนไหนเด้อ
ในตัวเองตลอด
อืม
แล้วก็แบบโตขึ้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะโตขึ้นเยอะมาก
อืม
ที่แบบว่าคิดได้หลายๆอย่าง
อืม
ก็ถือว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในระดับหนึ่งใช่ในทุกๆเรื่อง
อืม อืม อืม
นั่นแหละ
แพรเบาให้หน่อยดิอิ่มแล้ว
โอเค ขวัญ
แพรเบาให้หน่อยดิ
ขวัญต่อไป
อันนี้ไม่มีเลยเป้าหมาย
ไม่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ตัวเป็นยังไงบ้าง
สบายดีไหม
โอเคไหม
ชอบ หรือไม่ชอบไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ก็ทำไปก็แค่รู้สึกว่าทำไปไง
ทำไปก่อน
ใช่เออมันเป็น feel นั้นนะแบบ
อืม
ก็ทำได้ไม่ได้แบบว่า
เออไม่ได้ชอบไม่ได้เอออืมเข้าใจ
ใช่ เออแล้วก็แบบอยากไปลองทำงานสายไอที
อืมอยากหาประสบการณ์ตัวเองเยอะๆขึ้น
ใช่ เพราะเรียนคอมมา
เออเออเออ เห็นไหมทุกคนมันก็จะขำแบบเนี้ยเรื่องจริงจังมันก็ขำได้งงไหม
งงมาก
อ่ะแล้วโตขึ้นไปยังไง โตขึ้นไปยังไงบ้าง
เป็นแบบนี้
แบบนี้
โตขึ้นไปยังไงบ้าง
ไม่อยากเครียดกับชีวิตอะแบบ
เออ
ถ้ายิ่งทำงานแล้วพอเครียดใช่ปะมันก็จะแบบรู้สึกไม่อยากทำงานไม่อยาก
เออ
มึงเครียด
ไป
ใช่ใช่
อะไรไม่เห็นนั่งขำทั้งวันอะ
ต่อไปมีอะไรอยากขอบคุณหรือว่าขอโทษกันบ้าง
นี่ไงที่ซื้อหมูกระทะให้กูกิน
ก็คือขอบคุณเพื่อนที่แบบว่าแบบ
เออเออ
มีกรรไกรปะล่ะ
ชอบทำให้มีความสุขแบบจริงใจ
เออ อืม
เออ แล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแบบมาหลายปีก็คือไม่ได้ทิ้งกันเลยเนี่ยขอโทษแบบว่าเอออาจจะทำตัว
เป็นโจ้ได้ปะ
อ๋อ
แย่ๆแบบว่าแต่ก่อนอาจจะแบบ เอาแต่ใจน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เพราะว่ารัก
เออ เออกู
จบ
ต่อไป ยังขอบคุณที่ยังหวังดีต่อกันขอบคุณที่รู้สึกว่า
น้ำมันเยอะมาก
หันมาเมื่อไหร่ก็เจอพวกมึงอะไรเงี้ยเออ
อย่างเช่นแบบ
อย่าร้องไห้
แบบตอนกลางคืนทักมายังเจอพวกกูอยู่
ก็ยังเจออยู่เพราะตอนดึก
เพราะพวกกูกะดึกไง อันนี้ตื่นมา
เออ
เราตื่นมาก็คือเจอคนคนนี้เพราะว่าเขาตื่นเช้า
เช้าเออนั่นแหละก็รู้สึกว่าแล้วก็ขอบคุณที่หวังดีต่อกันมาก
ใครบอก
ยาว
มึงเอา
เออนี่จะเป็นคนคัดคนเข้ามาในชีวิตก็จะรู้สึกว่าพวกเนี้ยอยู่นานแล้วก็คงอยู่ตลอดไปก็คือพวกนี้แหละอะไรเงี้ย
อันนี้
และอยากขอโทษว่ากูเป็นคนที่ชอบพูดตรงชอบพูดแรงเพราะ
น้ำ
น้ำค่ะ
หวังดีกับพวกมึงมากๆแล้วก็อยากให้พวกมึงเป็นคนดีคนดีคนดี
น้
อันนี้ก็ดีนะ
อยากให้พวก มึงมีความสุขขึ้นอยากให้พวกมึง
อันนี้ทุกข์แล้วนะ
มีชีวิตที่เติบโตขึ้น
คนแรกเลยนะก็คือแพรใช่ไหม
ำโหเฮียไล่เลยเฮีย
ก็แพรก็อยากขอบคุณที่แบบว่าเวลากูเศร้าอ่ะ เวลา
เร็วๆมันจะไม่ถึง2 นาทีแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าแบบว่าเวลาเศร้าหรือมีอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายใจก็คือเมื่อก่อนก็คือคุยได้เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดไง
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ ก็จริงใจกับกูแหละมันก็หวังดีแบบทุกการกระทำทุกคำพูดอะไรประมาณเนี้ยก็ขอบคุณทุกๆอย่างเลยตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาอะไรประมาณเนี้ย
น้ำตาไหลเลยน้ำตาไหล
ก็อาจจะแบบขอโทษที่แบบบางทีอ่ะอาจจะแบบเป็นคนขี้น้อยใจเกินไปเพราะแบบมึงก็รู้ว่ากูอ่ะจะรักเพื่อนมากใช่ปะล่ะแล้วกูก็ห่วงอ่ะคือแบบถ้าไป
เออเออเออ
มึง
สนิทกับคนอื่นอ่ะก็คือจะรู้เลยทีนี้แล้วต่อไปมึงใช่ปะมึงก็อยากจะขอบคุณที่แบบมึงจะเป็นคนตรงๆเตือนแบบ
เราลืมพูดเรื่องส่วน
คือเตือนแล้วได้สติอ่ะเข้าใจลมปะ
เออ
คือเตือนแล้วได้สติแต่คือมึงแรงมากแต่มันก็ตรงอ่ะ
ก็คือแม่ เออแต่มันก็ตรงนะ
ก็มันก็ตรงอ่ะมันก็ดีคือแบบทุกอย่างเลยแต่มันเป็นคนจริงจังมากอ่ะ
เออเป็นคน
ก็คือจริงจังเกินอ่ะคือมึง
เออ
ถ้าจิงโจ้ก็คงอย่างมึงไง
ซอฟลงหน่อย จิงโจ้ก็กูอะไรอย่างงี้แต่ก็ขอโทษที่แบบบางทีก็คือขี้น้อยใจเหมือนกันแล้วก็แบบแล้วแบบทำตัวไม่ดีลงไปอ่ะก็คือไม่รู้ตัว
เออ เออ เอาต่อ
เป็นยังไงสายโกรธ
เข้าใจไหม เป็นอย่างอะไร
อ่ะขวานขวานต่อ
ไก่ขวัญเหรอโหยไอ้ขวัญก็ขอบคุณกับขอโทษแค่นั้นแหละจบ
ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้วันเครียดๆคือเครียดหนักกว่าเดิม
เครียดหนักกว่าเดิมใช่แพ้พูดไปหมดแล้ว
ขอบคุณทุกๆคนแล้วกันแล้วขอโทษด้วย
ขอโทษที่
โอเคครับอ่ะทุกคนขวัญมาจบคลิปแล้วเบน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการใหม่ชื่อว่ารายการ JOYJOY แล้วก็ความแต่ใช่มันคือจอยจอยเออ
โอ้ จอยมาก
รายการใหม่ว่าจอยจอยแต่ว่า
4 เดือนเจอครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวพาทุกคนไปอีกไปในที่ที่มัน happy มากขึ้นได้เจอกับเราในรูปแบบที่มันเป็นตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปขายโรตีแล้วนะ
<laughs>